พอชนกันตูมก็ย่อยก็ยับเบาหน่อยสิครับทำไมต้องดื่มกันจัง ยังดื่มยังเมาไม่ทุเลาลงเลยพี่โชดอ่างเอ้ยห้ามก็ไม่ฟังทั้งตรวจทั้งจับปรับแล้วก็ยังดูสิดื่มกันจังยังเมาเหมือนเดิม เมาเมาเมาแล้วครับ เอาเมาเมาเมาแล้วครับเชียงใหม่ล่ะครับแล้วมีแต่ตายกันเพิ่มสถิติมีแต่มากกว่าเดิมแล้วเมื่อไรจะเลิกเลิกดื่มเลิกเมาเสียที ขับดีๆกันได้ไหมพวกเราไม่ดื่มไม่เมาไม่เอาดีกรี กลับบ้านปลอดภัยไปดีมาดีเรื่องตายไม่มีสถิติก็เป็นศูนย์ ทุกคนนะครับขับอย่างปลอดภัยสงกรานต์นี้นะ